ทักทายสบายดีเด้อ FC สุขุสุขคน พี่นางก็ได้นั่งซับมะละกอ
กินข้าว กินข้าวกันพี่น้องกัน
น้องไผ่ปะนวลคนสวยๆนะน้องไผ่ปะนวล ผลดาราก็มาล่ะ
พอน รับเป็นสวยแล้ว
<laughs> เผากันจุพากันมาเผากันดาราตื่นสวยเนาะ
อามาบดมือได้มา
เว้าเป็นได้เว้าเป็นได้เว้าเป็นได้เดี๋ยวนี้
พี่น้อง
นางเว้าเป็นได้ดาราตื่นสวยนะ
กันไปได้ ข้ากินข้าวเช้า
คันซุมเพิ่นบ่นอนกันนั่งเผากันแต่ป้าเมานี่บ่นอนต่างกันเด้ ไปนั่งจำศีลบ่ได้นอน เฮ้ย เอ็งสิชวนตัวไปนั่งจำศีลเด้อตัวอดนอนได้ไปบ่
จะว่า บ่ได้เฮ้ยบ่ได้
บุญที่วิไลนะยังมีอยู่
เฉพาะนี้
บ่ได้เฮ้ยบ่เด้อ ปนั่งเผาผู้บ่าวหั่นนะ มันคือได้แท้เบิดวันเบิดคืน
ขนาดผักว่าคืนก็ได้
จนแม่ด่ากันย้อนเผาผู้บ่าว ปัดชวนไปนั่งจำศีลบ่ไป
เจ้าภาพผู้บ่าวก็มีแห้งเฮ้ย
<laughs>
เอาจากพี่น้อง
นั่งเผาผู้บ่าวก็มีแห้ง
แม่นเบิดคืนก็ได้ซักแจ้ก็ได้
พอบ้านวีเพิ่นเมื่อซ้ำเนาะโซ
อ้าวว่าหยอกได้ว่า มาแต่ซากัน ก็ง่วงง่วงคน
เฮ้ย พอบ้านวีคือเมื่อไวแท้เนาะเฮ้ย ว่าสิให้ต้นหนังเฮียงบ่มีแห้งอยู่
มันได้มันได้
บ่ได้ย่านบ่ได้ย่าน
บ้านเรา
ฮะ
ย่านเอง
ย่านโตบ่
เออบ้านเรา แม่ผู้ชายเบื่อเบื่อแต่คน
พอบ้านวีน่ะพอบ้านวีน่ะหมู่อันหมู่เท่าสลาม
เสือฉลามนี่ เสือฉลาม
อันนี้ก็ คุณมาซอยเวียกซอยงานเด้อพี่น้องลูกหลานมาซอยเวียกซอยงานแล้วก็ไผหิวก็กินนะ ไผหิวแล้วก็กิน แบบกันเองกันเอง
อันนี้คือหายเว้ย
แอบเลย ยังจะถวายอัน พระเพน น้องนาเดียงอแง
อยู่ในนะครับ
งาม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ชาวติ๋วมาแต่เช้า อันน่ะพ่อพระเอกอันนั้นน่ะ พ่อพระเอกก็คือพระเอกในอดีต น่ะพ่อพระเอกนะ
ครับครับ
แต่ข้าวตะกี้เพิ่นก็เป็นผู้บ่าวใหญ่ ป้าเมาก็เป็นผู้สาวน้อยก็แล่นน้ำลังพระเอกตะกี้ก็ ป่านนี้ก็มาแล่นน้ำลังอันลูกพระเอกอีก <laughs> พระเอกแพง <laughs> พระเอกแพงไปงานได้ไปนั่งรับอยู่หมองหันก็เป็นป้าเมาไปนั่งเผาเขา เดี๋ยวนี้อย่าไปล่ะ เดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วบ่ไปนำบ่แพงล่ะ
เฒ่าแล้วพี่น้อง
ไปบ่ไหวไปงานได้ก็เป็นรับ
ครับครับ
ปฏิมาล่ะเขาปลุกเอา
บ่ไหวหรือว่าเฒ่า
ห่วยมันก็แนวมันแหล้วเนาะมันก็เฒ่าและสร้างเป็น บัดนี้ไปงานอัน อีหยังวะวงอีหยังไปกับสาวเขาตอนนั้นก็ไปนั่งรับอีก ไปเกี่ยวเข่าเด้มันเจ็บแขนเจ็บขาแล้วว่าสิไปเต้น ว่าสิไปเต้นมาแล้วพอเต้นก็บ่ได้ไปนั่งรับอยู่ต่างอี <laughs> บัดวงเลิกแล้วเขาก็ปลุกเอามาจะมันมึงลุบว่าซั่น มาพอมานั่งรับจะมันมึงลุบคักเขาว่า ก็เลยบ่สู่ไปงานเลยเดี๋ยวนี้ประมาณ งานบุญน่ะบ่ได้สู่ไป
อยากให้ไอ้น่ะไปเกี่ยวเขามาเมื่อยมัน
มันเฒ่าล่ะ
แล้วเต้นมันคือมาเมื่อย
เด้น่ะผู้นักเป็นโฆษกตะกี้น่ะ โฆษกเก่าได้นั่นน่ะ เต้นอยู่ตีโป่ง ผู้นี้เป็นโฆษกกับคาเซียเฮ้ย คาเซียเด้โฆษกอันนี้ ผู้เต้นกับผู้พ่อนกับมายืงจนตีโป่งจึงได้เลิก อันพ่อเบาแพง
จนเจ้าภาพเขาขอว่า พอแล้วพอแล้ว มันนั้นเขาสวด
โพดได้เนาะตะกี้เนาะ มันม่วนเด้ลำวงแบบโบราณ เออลำวงยอดยุคนั่นเด้พี่น้องมันบ่แม่นคือคู่มื้อนี่ได้ มันม่วน ฟอดลำวง แต่ก่อน อันนี้ พี่น้องทางบ้านนวะ พี่น้องทางอัน ญาอีนาง นางลัน ลูกเคยแม่โทผู้ใหญ่อันนี้ นี่แหละหุ่นดีๆนี่แหละ ร้านเคยก็ได้ เฮ้ย โตมักอยู่น่ะ โตมักอยู่หลานเขยเองน่ะ ตุ้ย ตุ้ย โตมักอยู่หลานเขยเองน่ะ หุ่นแบบน่ะ โตมักอยู่
เดี๋ยวจะไปงานวันเกิดมันอยู่เข้ามาได้
น่ะ ไปนั่งเฮียง เจ้าว่ามีแฮงยาวๆ บ่จ๊ะ มักอยู่บ่
เพิ่นเว้าแนวนี้นะ เขาของ
ตุ้ย ตุ้ย ตุ้ย
รายงานแล้ว
บ่นี่อมยิ้มนี่ มีโอกาสได้นี่ มีโอกาสมักได้นี่นะ เออ อันอมยิ้มแนวนี้นะ หุ่นดีได หุ่นดีได เออ เขินอีก เขินอีก อีเหน่ามึง อีเหน่านอนจื้อมึงเอ้ย เขินอีก โอ้ย
บ่ละอาย
หามึงเอ้ย กูอยากให้พ่อบ้านหวีมาเด้ จักเพิ่นพาเอาเมือให้หยัง บ้านหวีมาละบอกเด้อ สิให้สาวจ่อยอัน
โอ้ย บ่ยาก
ไปไก่
เว้าเอา
ตัวเองผัดของตายบาดนี้ <laughs> ไปใกล้ไผก็บ่งึกบ่งักซื่อๆ อยู่ <laughs> ตายแหละ
บักของหมู่บักเชยให้ บักของโตบ่เอามาเชย
ยังบ่ถืกสเปคบ่วะ
ขายได้
เออ มันซื่อๆ อยู่ อันนี้ยำ มันหากะตื่นนอน ผู้ของกินอยู่ใน ผู้แพง แพง แพง ยำนี่ซื่นนอน ซื่นนอน ยำนี่คักๆ ไปเอานำเอื้อยหลังไปอยู่ในผู้ มันกินอย่างว่าหามันหายคือ ยำนี่แซ่บ ฮะ ยังกว่าพี่ นะ เฮาบ่เคยไลฟ์สดจักเทื่อใด มีแต่ถ่ายวิดีโอแล้วก็ลงให้ FC เบิ่งธรรมดาธรรมดาน่ะ
คลิปเลียบ่จ๊ะ แยกคลิปเลียหั่นแหละ
ขอบใจ FC ทุกคนเด้อที่ติดตามเด้อพี่น้อง ติดตามตั้งแต่พู้นแหละ ตั้งแต่เริ่มเสียชีวิตจนเฒ่าปัจจุบันนี่เนาะ ติดตาม ขอบมุกขอบใจหลายๆ ทุกกำลังใจ ป้าเมาเป็นกระบอกเสียงก็ขอบใจแทนป้าโทเด้อ หรือว่าญาติพี่น้องของป้าโท ขอบมกขอบใจหลายๆ เนาะ ที่มีส่วนร่วมเข้าเบิ่งเข้าชม แล้วก็มากินทานนำเบิดสุผู้สุคน ให้บุญค้ำนำสู่ อยู่เย็นเป็นสุข ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สุขสมหวังทุกประการเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ให้พรอันยังติดค้างมาแต่มื้อคืน ก็เลยให้พรเป็นแหน่ ไปจำศีลมาเมื่อคืนนี่ คันแม่นไปจำศีลเลยๆ แฮ่งสิเว้าเป็นหยังวะ อันนี้มันเมากาแฟค้าง เมื่อคืนกินกาแฟสองซอง ฮะ อันใดเกาะ มีหั้นแหล้ว ถามนำหลานติ เอ็งกินมาแต่เฮือนพอ มื้อคืนก็ยังพกกาแฟไปแต่เฮือนเด้
กินยังบ่สุก เหล้าขาว
ไปถามหลานน่ะ ถามนางเฮินน่ะ ถามก็ถามกว่า มีกาแฟอยู่บ่ บ่มีแล้วก็แล้ว มีก็กิน อันมีก็กินแน่ ว่าสิบ่มีแล้วก็อย่า อันคลิปยาวแล้วสิพาไปเบิ่งข้างทางหน้าเด้อพี่น้องบัดนี้ ว่าสิพาเบิ่งรอบนอกก็สิเบิ่งบ่ทั่ว มัวแต่เว้า เด้ หลานชาย สบายดีลูก
สบายดี
นี่ลูกท่านบุญเติม เป็นจังใด ม่วนบ่อยู่บ้านเจ้า เจ้าเซาดื้อแล้วบ่เดี๋ยวนี้ เซาดื้อแล้วลูก
ยังอยู่
ยังอยู่ ดื้อก็บ่แฮงบ่ แต่ยังน้อยดื้อแฮงเด้ แต่ยังน้อย ดื้อแฮงเด้ แต่ยังน้อย จื่ออยู่บ่ จื่อ ผู้ใดเป็นผู้จัดการเจ้าบัดนี้เจ้าดื้อ แม่แหละเนาะ แม่ <laughs> ดื้อแฮงเฮ้ย ดื้อแฮงแต่เพิ่นยังน้อย เด็กน้อยดื้อ เด็กน้อยฉลาดพี่น้อง เด็กน้อยฉลาด สมองมันอิสถีบ มันถีบตลอดสมองมัน มันเลยอยู่บ่เป็น มันฉลาดแฮง ฉลาดอยู่บ่ลูก ฉลาดอยู่บ่ คิดว่าตัวเองฉลาดหรือคิดว่าตัวเองโง่ เดี๋ยวนี้น่ะ
เองฉลาด
ดีดีดีซะ <laughs> คิดว่าตัวเองฉลาด
เป็นหน้าที่ของเฮา
เข้าตา ครับ เบิ่งภาพข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ สิพาเบิ่งข้างหน้าบัด แม่ครัวคือเฮ็ดเมนูหลายอย่างแท้บ่ โอ้
เอาบ่สำเร็จจักอย่าง
แล้วสิกินหวาดกินไหวอันนี้ คันปลาก็บ่จักลาบจักทอด ฮะ บ่จักแกงหน่อไม้หัวนาง มันคือเฮ็ดหลายอย่างแท้
แกงหน่อไม้
มันมีหยังได้เฮ็ด
เฮ็ดให้เบิด กินให้เบิดบ่ เอาหาให้กินแล้วบ่เฮ้ยทางนี้ อันนี้ทั้งพี่ทั้งพี่น่ะผู้ใหญ่เด้อพี่น้อง ถ้าพ่อเอ้ยเลี้ยวหาอยู่ทางใดวะ มาอยู่พี้เนาะ เนี่ยขึ้นไปนอนนะแม่สะ เอื้อยว่าไปนอนตะหลังป้านวลดีกว่า มันเย็นนะ เฮือนป้านวลนะ น้องสิบอกอ่ะ ป้านวลน่ะเสิร์ฟข้าวให้แขกเทื่อเดียวกับแขกเมือปาซ้ำ โอ้ จะเป็นป้านวล ป้านวลเฮา พาหลานเขยไปนอนพักผ่อนพี่น้อง ผัวสาวขวัญนี่แหละ นั่งเฮิงเพิ่นเจ็บ เพิ่นเก่งนี่ยังบ่ทันเซา เจ็บสันหลัง เพราะคนป่วยเนาะ ตอนเพิ่นก็เจ็บแฮงอยู่ในห้องไอซียูอยู่ แต่ว่าขอมา ก็ยังแบบโทรม แต่นี่ไข้แน่ละเดี๋ยวนี้ ไข้แน่ แต่ว่านั่งเฮิงบ่ได้ มันเจ็บเนาะ คลิปนี้จบส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามชมคลิปหน้าเด้อ ขอบมุกขอบใจทุกคนเด้อ ที่เข้าเบิ่งเข้าชม